บ้านแต่ละบ้านนั่นแหละค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาต้อง
วันนี้เราอยู่ที่งานนะคะ
เขาก็จะเกิดเรื่อง
Organic Weekend นะคะ ครั้งที่ 2 นั่นเองนะคะ Organic Weekend Market
หนูแย่เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครั้งที่ 2 ค่ะซึ่งจัดที่ Central นะคะ หลัง Central พระราม 9 นั่นเองนะคะสำหรับบูธครั้งนี้ของ Harmony Life Organic Farm นะคะและร้าน Sustaina Organic Shop and Restaurant นะคะ
ปุ๋ยหมักในบ้าน คุณจะไม่มีขยะเปียกทิ้งออกนอก บ้านเลย นะคะ วิธีการก็คือ คุณหาซื้อมูลสัตว์
เราก็ได้มาร่วมออกงานนะคะ
นะคะ
ในงานบูธออร์แกนิกครั้งที่ 2 นะคะ
มูลสัตว์หรือขี้วัวนะคะ
ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจัดที่
หาได้ขี้หมูได้
กรมการค้าต่างประเทศนั่นเองนะคะ
แต่หาง่ายที่สุดในร้าน
สำหรับในงานวันนี้นะคะเริ่มจัดตั้งแต่วันนี้นะคะจนกระทั่งถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ
ขาย วัสดุสำหรับการปลูกนะคะคือ ตัว
โดยจัดทุกวัน
ขี้วัว
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะจนถึงวันที่
ค่ะ เวลาเราไปซื้อนะคะเขาก็บอกว่าขอดูขี้วัวหน่อยนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีค่ะคุณมีแต่ปุ๋ยคอก
12 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ และในครั้งนี้นะคะเราก็ได้นำนะคะสินค้าออร์แกนิกมากมายเลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของ
ตัวเดียวกัน
Harmony Life Organic Farm นะคะ
นะคะ ตัวเดียวกันแต่หลายชื่อนะคะ
มีอะไรบ้างนะคะ ลองดูคร่าวๆกันนะคะแน่นอนเลยนะคะพระเอกของเรานะคะบะหมี่ผักเจโมโรเฮยะนะคะต้องมาในงานนี้แน่นอนนะคะ
ค่ะ เมื่อได้อย่างนี้คุณเอาใส่ตะกร้าไว้ นะคะ ใส่ตะกร้าไว้วันนี้คุณมีเปลือกไข่
เป็นบะหมี่ผักที่อร่อยนะคะทุกคนชื่นชอบนะคะ
คุณก็เขย่าเปลือกไข่ใส่ลงไป
และได้ประโยชน์ของผักด้วยนะคะ
นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
นี่เลย
นะคะ
น้ำ
วันนี้สมมติวันนี้
เอนไซม์นะคะ น้ำออร์แกนิกเอนไซม์นะคะที่หมักจากพวกพืชผักผลไม้นะคะ
คุณทำ คุณเตรียมไข่ขาว
มากกว่า 32 ตัวนะคะ หมักใช้เวลานานถึง 3 ปีเลยนะคะเพื่อให้ได้เอนไซม์นะคะ
วันนี้คุณมีแกงเขียวหวาน ทานไม่หมด
เป็นเอนไซม์ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ
เหลือผักเหลือเศษเนื้อเอาเศษอาหารที่เหลือนะคะ
และต่อไปนะคะออร์แกนิกแยมค่ะ ซึ่ง
ข้าวผัดสปาเกตตี้อะไร
ออร์แกนิกแยมของเรา มีแค่เนื้อผลไม้ออร์แกนิก
แล้วก็คลุก
แล้วก็
นะคะ ทิ้งไว้
น้ำตาลทรายแดงออร์แกนิกเท่านั้นนะคะไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ
เติมไปอีกเติมไปเช่นนี้ทุกวันทุกวัน
ไม่มีสารกันบูดนะคะแล้วก็ไม่ใส่สารตัวกลางที่เรียกว่าเพคตินด้วยนะคะ
จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเราใส่ไปเนี่ยเกิด อากาศแฉะละ
ก็ประโยชน์สุขภาพล้วนๆเลยนะคะ
ชื้นละ นะคะ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ใส่กระสอบไว้อีกเลยนะคะ
มาแวะชมแวะชิมกันได้นะคะที่งานบูธนะคะ
ใส่กระสอบไว้ใส่ตะกร้า
Organic Weekend นะคะ
ไว้ที่มีอะไรที่มีฝาปิดได้เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะรื้อเนาะ
Market ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ และนอกจากที่เราจะมีแยม
ทิ้งไว้สักประมาณเดือนหนึ่งก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักชั้นเลิศ
เอนไซม์แล้วก็บะหมี่นะคะเรายังมีอีกนะคะอย่างเช่น ชาสมุนไพรออร์แกนิกนะคะ ซึ่งมีหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ
ที่สวนครูสานี่นะคะเป็นสวนที่ไม่มีพื้นดินเลย
ไม่ว่าจะเป็นชาใบหม่อนนะคะ ชาขิงชาตะไคร้นะคะ
มีแต่
herb blend ต่างๆนะคะชาขมิ้นออร์แกนิกนะคะก็นำมาออกในงานครั้งนี้ด้วยนะคะ
สวนทั้งสวนเลยค่ะ ปูกระเบื้องทั้งสวน เพราะฉะนั้นครูสาเนี่ยสามารถที่จะไปขุดดินตรงไหนมาปลูกได้เลยเพราะฉะนั้นต้นไม้ในสวน
และรวมถึงนอกจากนั้น เราจะมีนี่ด้วยนะคะ นี่เลย Organic Brown Rice Pasta นะคะ ซึ่งเป็น
100% จะอยู่ในภาชนะเท่านั้น
ข้าวกล้องออร์แกนิกและผงผักโมโรเฮยะออร์แกนิกนะคะมีแค่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
2 ingredient นี้เท่านั้นนะคะ
การปลูกในภาชนะถ้าเราดินมี
ก็ ออกมาในรูปแบบของเส้นพาสต้าที่อร่อยเหนียวนุ่มนะคะ
ปุ๋ยดี
และก็ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ
เราก็สามารถปลูกเองได้ คราวนี้เรามาดูกันว่าปลูกได้อย่างไร
นอกจากจะมีอาหารเพื่อสุขภาพแล้วนะคะเรายังได้นำนะคะ
นะคะเมื่อเราคิดจะปลูกขึ้นมาแล้วเนี่ย
ประเภทของนะคะ
เอ๊ะไม่รู้จะปลูกอะไรดี
สินค้าที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดีต่อมนุษย์จริงๆนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ก็คือน้ำยาซักผ้าล้างจานนะคะสูตรธรรมชาตินั่นเองนะคะ
คุณปลูกในสิ่งที่คุณกินก่อน นะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อคุณไปตลาด
ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ ดีต่อมือของเราด้วยนะคะ ไม่ทำให้มือของเราแห้งกร้านนะคะ
ค่ะ เมื่อคุณไปตลาดนะคะ
ด้วยส่วนผสมที่
สมมุติว่าคุณได้
ได้รับการรับรองจาก EcoCert นั่นเองนะคะ อ่อนโยนต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ล้างจานและก็ซักผ้านะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในงานนะคะของ Organic Weekend นะคะ Organic Weekend Market นะคะครั้งที่2นะคะที่จัดที่หลัง Central พระราม 9 นั่นเองนะคะบรรยากาศก็ เราจะมีบูธนะคะพันธมิตรนะคะที่นำสินค้าออร์แกนิกมามากมายนะคะมาร่วมกันจัดงานในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ก็อยากเรียนเชิญทุกคนนะคะ มาอุดหนุนนะคะสนับสนุนสินค้าออร์แกนิกนะคะ ทานอาหารปลอดภัย ทานสินค้าที่ปลอดสารเคมีนะคะ เพื่อช่วยเสริมสร้างให้เรามีภูมิคุ้มกันนะคะ เพื่อต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นั่นเองนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะตั้งแต่วันนี้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ จัดงานตั้งแต่วันนี้นะคะจนกระทั่งถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ แล้วมาพบกันที่งาน Organic Market นะคะ ครั้งที่ 2 ที่หลัง Central นะคะพระราม 9 นั่นเองค่ะ